สวัสดีปีใหม่ไทยตารวยห้าร้อยตาย้อยห้าพัน
ว่าไงปูเป้เพชรบ้านนา
เอามาเกือบกันหน่อย
ได้เลยปูเป้
เอา เอามาพอดีทิศจอกทิศแจ็คน้องหงหยกหนุ่มเมืองเลยรูปหล่อตาประกอบเสียงทองนักร้องประจำวินเอาก็มาด้วยสู้ไหมตาประกอบ
ไม่สู้ก็ต้องสู้ละปูเป้ต้องส่งรายวัน <laughs> เชิญกันหน่อยเชิญกันหน่อยเออ
เอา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 ตามาตามีทิศสาทิศสีเอาตูดเข้ามาเอาย้ำเข้ามาเร็ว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 ตอดเข้ามาตอดเข้ามามาเออ เมาแล้วอย่านะ
ยาอะไร
อย่าขับ
ตามีแกอย่าดื่มมากนักนะ แกเมาทีไรขับรถชนทุกทีรู้ไหม
บ่เป็นหยังดอก โนพอมแพม ไม่มีปัญหา
แกนั่นแหละจะมีปัญหา
เมาแล้วอย่าไปขับ เมาแล้วอย่าไปขับ เดี๋ยวคุณจะหลับไม่ตื่นลูกเมียทั้งบ้านซื่นดึกดึกเดินเดินเมาแล้วไม่ต้องกลับ เมาแล้วประสาทมึนงงแขนขาไม่ตรงขยับอาการคล้ายคนง่อยเพลียประสาทอ่อนเพลียเหมือนมวยถูกนับ หนึ่งสองไปจนถึงสิบ หนึ่งสองไปจนถึงสิบเห็นดาวหยุบยิบโอ้ยไม่ไหวหรอกครับ มากมายมีอยู่ให้เห็นไม่เว้นทั้งจำและปรับเมาแล้วอวดเก่งนักหนาแสงซ้ายแสงขวาวิ่งไปหายลับ รู้ข่าวอีกทีว่าแย่รู้ข่าวอีกทีว่าแย่ไปนอนหงายแผ่คออ่อนคอพับ เมาแล้วอย่าไปขับ เมาแล้วอย่าไปขับ เดี๋ยวคุณจะหลับไม่ตื่นลูกเมียทั้งบ้านซื่นดึกดึกเดินเดินเมาแล้วไม่ต้องกลับ เมาแล้วไม่ควรจะทำเพรียงพล้ำต้องกุมขมับเสียเงินอีกเสียเวลาไม่เห็นเขาท่าเรื่องจริงนะครับ แม่นอนที่ไหนก็ได้แม่นอนที่ไหนก็ได้รุ่งเช้าตอนสายแล้วเราค่อยกลับ เชื่อผมเถอะครับคุณคุณเมาแล้วก็อย่าไปขับ มีแผนต้องทำดีๆทั้งเหล้าบุหรี่ไม่ดีนะครับ ไม่งั้นถึงบ้านจะแย่ไม่งั้นถึงบ้านจะแย่รับรองได้แผลยิ่งกว่าเมาแล้วถูกจับ เคลียร์ยากนะครับ เมาแล้วอย่าไปขับ เมาแล้วอย่าไปขับ เดี๋ยวคุณจะหลับไม่ตื่นลูกเมียทั้งบ้านซื่นดึกดึกเดินเดินเมาแล้วไม่ต้องกลับ เมาแล้วไม่ควรจะทำเพรียงพล้ำต้องกุมขมับเสียเงินอีกเสียเวลาไม่เห็นเขาท่าเรื่องจริงนะครับ เวนอนที่ไหนก็ได้เวนอนที่ไหนก็ได้รุ่งเช้าตอนสายแล้วเราค่อยกลับ เชื่อผมเถอะครับคุณคุณเมาแล้วก็อย่าไปขับ มีแผนต้องทำดีๆทั้งเหล้าบุหรี่ไม่ดีนะครับ ไม่งั้นถึงบ้านจะแย่ไม่งั้นถึงบ้านจะแย่รับรองได้แผลยิ่งกว่าเมาแล้วถูกจับ เคลียร์ยากนะครับ เมาแล้วอย่าไปขับ เมาแล้วอย่าไปขับ เดี๋ยวคุณจะหลับไม่ตื่นลูกเมียทั้งบ้านตื่นดึกดึกเดินเดินเมาแล้วไม่ต้องกลับ สี่ทุ่มครึ่งแล้วรถเมล์หมดมอไซค์ไหมครับรถบ่นั่งละมอไซค์ร้อนๆบางบอนกระเมงวัดสิงห์วัดไซไซเก่าไซใหม่น้องใหญ่ไซยิบจัดโกโรตัสกาฟูรางบัว
รถฉันค่ะ
ไปใส่นั่งละ
ไปข้างหน้าค่ะ
เอานากันนาละนาเลยละนั่งนอนนั่งไงไปออกสู่